สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพเนาะชาว เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะเนาะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วนะคะ อยู่กลางสวนเช่นเคยค่ะยายจ่อยพาเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ยายจ่อยจะพาพี่น้องมาเก็บพริกค่ะพริก พริกของยายจ่อยนั่นแหละเนาะพี่น้องก็มันดกเนาะยายจ่อยก็จะเก็บเอาไปเอาไปเอ่อแช่แข็งเอาไว้เนาะ <laughs> เอาไว้กินนะคะหน้าหนาวเนาะพี่น้องแต่ก่อนอื่นนะคะยายจ่อยขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลย แล้วก็พี่น้องที่ผ่านพบเข้ามาเนาะเพื่อนใหม่นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยเป็นเพื่อนกันต่อๆไปนะคะ พี่น้องฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้เนาะพี่น้องค่ะแล้วยายจ่อยจะตามกลับไปนะคะ พี่น้อง <laughs> เป็นส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องค่ะในทุกวี่ทุกวันเราก็มีครอบครัวชาว YouTube ของเราเนาะพี่น้องโอเค เราไปเก็บพริกกันเลยดีกว่าค่ะพริกพริกค่ะพริกดกๆนะคะ มาค่ะพี่น้องขาหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ เราก็มาเก็บพริกของเรากันค่ะนะคะพริกดกๆนะคะ พี่น้องค่ะนี่เลยพริกต้นเตี้ยๆนิดเดียวเองนะพี่น้องแต่ว่าดกมากพี่น้องเอ๋ยก็คือเขาเรียกว่าพริกช่อเนาะพี่น้องยายจ่อยก็ทำการเก็บนะคะ เก็บเก็บพริกเนาะเอาไป เอ่อเก็บแช่แข็งไว้และถนอมอาหารไว้กินหน้าหนาวเนาะพี่น้องก็คือครั้งแรกนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ยายจ่อยมีความคิดแบบนั้นนะคะว่าเออ ในเมื่อของเรามันเยอะเยอะจริงๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงที่จะเก็บเอาของของเราเอาไว้กินในช่วงที่ว่าเราไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องซื้อเนาะพี่น้องค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็เก็บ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 กันไปนะคะ พี่น้องเก็บไปเรื่อยๆเนาะก็คือพริกที่ยายจ่อยปลูกเนี่ยก็คือไม่ใช่พริกแดงจินดานะคะพริกแดงจินดาอ่าเขายังไม่ไม่แก่ค่ะเขาก็ติดดอกดกเหมือนกันแต่ยายจ่อยยังไม่ได้ทำคลิปยังไม่ได้ถ่ายนะคะพริกแดงจินดาก็เอาพริกตรงนี้ก่อนนะคะเอาพริกตรงนี้ก่อนเนาะก็คือเราต้องเริ่มทยอยเก็บเก็บไปบ้างอะนะพี่น้องก็คือเก็บเก็บเอาไปไว้กินเอาไว้อ่า คือเราเราเหมือนกับว่าเรากักตุนอาหารไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราพอที่จะเก็บเอาไว้กินเองได้อะไรได้เนาะเราก็เก็บเอาไว้กินเนาะแล้วก็คือมันก็ลดค่าใช้จ่ายสำหรับยายจ่อยนะว่าเออในเมื่อของของเรามีเราปลูกเราอะไรเองทุกอย่างแล้วอะ แล้วเราก็เออเหมือนกับว่า ทำยังไงอะที่เราจะไม่ต้องไปซื้อเขาอะไรอย่างเงี้ยในช่วงฤดูในช่วงที่ว่าหน้าหนาวมาหิมะลงแล้วมันปลูกอะไรไม่ได้มันไม่มีอะไรมันไม่มีพริกเราก็ต้องไปซื้อเขากินเนาะไปซื้อซื้อซื้อเขาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่เราอ่าประหยัดได้เนาะลดการใช้จ่ายของเราได้เราก็ลดเนาะเออข้อข้อความคิดตรงนี้ก็ถ้าใครเนาะถ้าใครเนาะมีพี่พี่น้องท่านใดเนี่ยก็คือถ้ามีพื้นที่หรือว่ามีอะไร คือยายจ่อยคิดถึงเมืองไทยจริงๆนะก็คือสภาพอากาศของเมืองไทยเนี่ยมันสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีพี่น้องถึงแม้ว่าจะเป็นเอ่อคอนโดก็ได้ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยก็คือพริกเขาก็ต้องการแสงแดดอะไรอย่างงี้เนาะก็คืออ่าข้างๆหน้าต่างอะไรประมาณนั้นก็คือเราก็สามารถปลูกได้นะพี่น้องก็คือต้นเล็กๆเตี้ยๆประมาณนี้เนาะอืม แต่น้องดกมากพี่น้องเอ๋ยยายจ่อยนั่งเก็บนะคะนั่งเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะก็คือ เอ่อ มี ยายจ่อยนะก็คือเอาถ่ายแล้วก็เอาลงเฟซลงไปเนาะ <laughs> ถ่ายแล้วก็ลงคลิปลงเฟซนะพี่น้องว่าเออพริกชนิดนี้มันดกก็มีเพื่อนๆนะคะมีพี่ๆเพื่อนๆทางเมืองไทยเนาะก็โอ้บอกว่าเอออยากได้พันธุ์น่ะเอามาปลูกอะไรประมาณเนี้ยยายจ่อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะเก็บอันเม็ดแดงๆนะเอาไปฝากเขาอะไรอย่างงี้เนาะให้ปลูกที่เมืองไทยคือที่เมืองไทยเนี่ยยายจ่อยบอกตรงๆถ้าหากว่ายายจ่อยอยู่เมืองไทยนะยายจ่อยไม่อดผักกินแน่นอนแถมได้แจกได้จ่ายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนเดิมนะคะพี่น้องก็คือ ยายจ่อยเป็นคนชอบปลูกชอบทำอะก็แล้วเอ่อพอมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นที่บ้านถ้าถ้าเป็นเอ่อที่เมืองไทยนะยายจ่อยมีความคิดเลยแหละถ้ายายจ่อยอยู่ที่เมืองไทยนะยายจ่อยก็จะปลูกแบบนี้แหละปลูกปลูกแบบ ปลูกสารพัดผักอะแล้วก็ขายห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอะไรก็แล้วแต่ถ้าใครเขาอยากจะต้องการแบบทำเราทำเป็นสวนหย่อมสวนเล็กๆอะแล้วเราปลูกทุกอย่างอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นในความคิดของยายจ่อยนะแล้วในหมู่บ้านเราอะยังไงมันก็ต้องซื้อเพราะว่าคนที่บ้านยายจ่อยนะเขาจะอ่าซื้อกับข้าวรถกับข้าวรถพุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ยสู้ยายจ่อยนะก็คือทำคิดว่าเออเรามีของสดๆน่ะให้มาเก็บมาซื้อมาขายกันแบบเนี้ยเนาะก็จะดีนี่นะคะพี่น้องขายยายจ่อยก็เก็บพริกมาใส่ถุงใส่อะไรเรียบร้อยเด็ดขั้วเรียบร้อยเรามาเช็คกันว่ายายจ่อยนะคะ จะ <laughs> เก็บพริกมาได้กี่กิโลนะพี่น้องมีกิโลด้วยนะ <laughs> นี่นะคะโอ้ยสองกิโลเลยค่ะพี่น้องค่ะสองกิโลเป๊ะๆนะคะนี่เออคือยายจ่อยก็เก็บพริกมาสองกิโลแต่เห็นป้าบอกว่าเออจะเอาไปฝากเพื่อนสักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ออฟฟิศเขาเนาะนี่พริกที่ยังเหลือนะคะยายจะเก็บไปแล้วสองกิโลนะนี่คือพริกที่ยังเหลือนะคะพี่น้องพริกของยายจ่อยที่ยังเหลืออยู่อ่ะก็คิดดูว่ามัน ยายจะเก็บไปแค่นิดเดียวเองจริงๆนี่ ยังเหลือขนาดนี้แต่ที่เหลืออ่าส่วนที่เหลือยายจ่อยก็จะเอาแบ่งให้พี่ๆเพื่อนๆให้ทุกคนที่เขากินพริกแหละนะเพราะว่ายังไงยายจ่อยก็กินไม่หมดแน่นอนถ้าเก็บหมดตรงนี้หมดทุกเม็ดอะไรเงี้ยน่าจะเกือบยี่สิบโลได้นะพี่น้องจริงๆขนาดยายจ่อยเก็บนิดเดียวยัง
เอาละค่ะพี่น้องค่ะเนาะและแล้วเราก็ได้พริกแล้วนะคะ
ไอ้นี่เลยอ่ะ
พริกเด็ดคั่วเรียบร้อยเนาะสองกิโลนะคะ พี่น้องเนาะ <laughs> ยายจอย ส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือน่าจะให้เอ่อ เพื่อนๆเก็บไปกินเนาะคนไทยด้วยกันนะคะ เก็บเอาไปกินนะคะเนาะ <laughs> ซึ่ง มันเยอะมากมายถ้าเก็บหมดนั่นจริงๆอ่ะขนาดเก็บแค่นิดเดียวอ่ะนะแค่ต้นสองต้นสามต้นเองนะแค่จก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 เก็บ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 เอาอะไรอย่างเงี้ยก็สองกิโลอ่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเก็บหมดนั้นจริงๆอ่ะสิบกว่าแน่นอน <laughs> สิบกว่ากิโลแน่ๆเนาะเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนึงโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้นะคะ ซึ่งตามกิจกรรมของยายจ่อยกันต่อไปค่ะนะคะ ยายจ่อยก็ทำ YouTube แก้ง่วงแก้เหงานี่แหละค่ะนะคะ ได้มาพบปะเจอเจอพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของชีวิตเนาะของชีวิตของคนไทยเนาะที่ไปอยู่ในต่างแดนอะไรอย่างนี้ก็ไปทำอะไรยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ บางคนก็โอเค คือไม่มีสวนไม่มีอะไรทำก็ออกไปช้อปปิ้งไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ไปดูนั่นดูนี่มีวิวสวยๆให้ชมส่วนยายจ่อยเนาะโดยส่วนตัวยายจ่อยไปไหนไม่ค่อยได้นะคะ ก็อยู่สวนประมาณนี้นะคะยายจ่อยก็โชว์ผักโชว์พริกโชว์มะเขือโชว์อะไรของยายจ่อย วิถีชีวิตของยายจ่อยนะคะเนาะแน่นอนละค่ะพี่น้องค่ะวิถีชีวิตของคนเรามันต่างกันเนาะแล้วความสุขของคนเรามันก็ต่างกันเช่นกันนะคะเนาะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนเนาะยายจ่อยจะเอาพริกไปล้างเดี๋ยวเรามาดูต่อว่ายายจ่อยจะมีวิธีการนะคะ เก็บพริกยังไงเนาะให้ได้กินนานๆนะคะ เอาไว้กินหน้าหนาวค่ะ <laughs> ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะได้เอาไปนะคะ ให้เพื่อนของเพื่อนอีกที ให้เพื่อนของสำรวยอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่น้องขาเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ยายจะขอลาไปก่อนนะคะ จะเอาพริกไปล้างแล้วก็ทำอะไรวิธีกรรมต่อแล้วติดตามชมกันต่อนะคะ ว่ายายจ่อยจะเก็บยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย